สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ning จะพามาตกปลาอีกแล้วนะคะ จะพามาตกปลาอะไรนั้นนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นนะคะว่าจะได้ปลาอะไรนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นหมายธรรมชาตินะคะ ก็คือเราต้องลุ้นเอาอะว่าเราปลาอะไรจะเข้านะคะ อันนี้ก็ลงชิงหลิวนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวก็อาจจะลงไปเล่นตกหน้าดินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ปลาอะไรนั้น วันนี้ก็ มีลมนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรเนาะ น่าจะตกได้สบายๆ น้ำไม่ค่อยนิ่งนะคะ วันนี้ แต่ว่าก็น่าจะตกได้แหละ น่าจะลงชิงหลิวได้แหละ เดี๋ยวเย็นๆหรอก เราไม่รู้ว่าจะได้ลงหน้าดินไหม เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ไปเล่นหน้าดินหรือเปล่านะคะ อันนี้เราก็มาเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลาขึ้นเยอะเลยนะคะ ปลาขึ้นเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ เราไม่รอช้าดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนี่นะคะ เราก็จะตกขนมปังเหมือนเดิมนะคะ นี่ มันยาวกว่าเดิมหรือยังไง ไปดูกันนะคะว่าปลาตัวแรกเราจะได้อะไรนะคะ ใครทายถูกบ้างว่า ning จะได้ปลาอะไร ปลากระแห ปลากา หรือจะเป็นปลา สังขวาสนะคะ ที่ไอ้นั่น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าปลาตัวแรกเราจะได้อะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีท่าพิสดารอีกไหม แม่ เมื่อกี้ฝนทำท่าจะตกนะคะ แล้วมันก็ไปละ ลมมันไล่ไปละ นี่นะคะ กินแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลากินแล้วปลากินแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นหน้าดินกัน คือตอนนี้ ปลามันกินแล้ว กลัวเขาวัดแต่รีบวิ่งมาเลยอ่ะ เอา ดูนะคะ หน้าดินนะคะ แต้มแรกไปแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ลงชิงหลิวเลยนะคะ แต้มแรกก็เอาแล้วนะคะ หน้าดินนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะ ไปดูกันนะคะ ว่าแต้มแรกได้ปลาอะไรนะคะ เมื่อกี้วัดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ไม่ติดนะคะ ดูท่าทางจะมีน้ำหนักด้วยนะคะ ว้าว โอ้ไซส์สวยอยู่นะคะ แต้มแรกเอาไปแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชิงหลิวกันนะคะ ว่าชิงหลิวเราจะได้อะไรนะคะ ไปดูเลยค่ะ ตอนนี้ฝนใกล้จะตกนะคะ แล้วลมด้วยนะ เนี่ยลมดีนะคะ ไม่รู้จะลงชิงหลิวได้หรือเปล่าเพิ่งมาลงเมื่อกี้เองอะยังไม่ทันได้แบบ ปลากระชากแล้วนะคะ มันกระชากแล้วนะ น่าจะเป็นฝักว่า ดูทุ่นไม่ออกเลยอะ คือให้มันลากอย่างเดียวอะ ให้มันดึงกระชากอย่างเดียวเลยอะ นี่ ตัวแรก จะให้พูดยังไงอะ ฮะ ตัวแรกก็เล่นที่แบบนี้จะให้พูดยังไงอะ ฮะ แล้วดูไม่ได้เกี่ยวปากด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วดูมันมา โอ้โห คิดตัวเอานะคะเมื่อกี้ โอ้โห จะได้ตัวทั้งทีนะ เล่นตัวสักแบบมันเริ่มเทิ่มเลยอะไปไม่ถูกเลยอะ
ตามมือ ครับ
เขาบอกว่ากินคามือนะคะ ส่วนเราก็กินข้าวคามือนะคะ <laughs> โอ้โห สั่งตัว งาม งามมาก เรายอมแพ้ไม่ได้แล้ว กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เอาบ้าง
โอ้สวยๆเลยเนี่ย
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะคะ ก็ไม่น่าจะได้ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยว เรามาโชว์ตัวปลาทีเดียวเลยนะคะ ว่าจะได้ปลาอะไรนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเนี่ยดูรอบๆเนี่ย คือเมฆนี่ มืดเลยอะ รอบๆเนี่ยนะคะ ฟ้าร้องด้วยนะคะ แต่ว่าก็คือน่าจะ ตกได้อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เก็บของบางส่วนขึ้นรถนะคะ ไม่ทันฝนนะคะ ก็คือ แต่ก็ไม่ได้เปียกนะคะ เก็บก่อนฝนแล้วพอขนของขึ้นรถเท่านั้นแหละ ฝนตกเลยจ้า หลบฝนอยู่ในรถนะคะ นี่ เดี๋ยวฝนซาสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงไปดูเป็ดนะคะ นี่นะคะบรรยากาศหลังฝนตกนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ตอนนี้ก็ นี่นะคะ ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปตกปลาต่อนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้คิดว่าฝนมันหยุดแล้วนะคะ พอเดินลงมาเท่านั้นแหละ ฝนมันตกอีกเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ต้องมาอยู่ใต้ร่มนี้นะคะแต่แทนเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะได้ปลาไหมนะคะแม่ก็ลงชิงหลิวแล้วกันเนาะ
ร่มใหญ่ไม่เอา ร่มใหญ่ไม่เอา
บรรยากาศตอนนี้นะคะฝนตกนะคะ ว้าว
ออกบรรยากาศการ
ก็ เมื่อกี้ลงมาฝนมันหยุดแล้ว แล้วก็พอลงมาถึงตรงนี้นะคะ ปลามันกินแล้วนะคะเพื่อนๆ นะคะ นี่หลังฝนตกนะคะ ก็จะได้ปลาแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่ปลาสร้อยนะคะ เฮ้ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่หลังจากฝนตกนะคะ ก็ยังได้ปลานะคะ ก็ ว้าย เมื่อกี้ตั้งกล้องไปแล้วแล้วมันไม่ยอม มันไม่นี่เกี่ยวมุมปากด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้มุมปากนะคะ ให้ดูนะคะเพื่อนๆว่าปลาสร้อยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่เป็นปลาสร้อยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะปลาสร้อยนะคะเพื่อนๆนี่หลังจากฝนตกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆปลาที่ ลงหน้าดินนะคะ แล้วก็ชิงหลิวเมื่อกี้นะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ แล้วก็ก่อนฝนตกนิดนึงนะคะ ก็ได้ประมาณ 4-5 ตัวนะคะ นี่ ได้เป็นปลา สังขวาสแล้วก็ ไอ้ด้อง ปลาสังขวาสแล้วก็ไอ้ด้องนะคะเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตกแล้วก็เราก็ไม่ได้มีเวลาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็คือฝนตก แล้วก็หลังจากฝนตกเนี่ยก็ ลง ได้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็หมดเวลาละเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน แล้วก็ ติดตามคลิปหน้านะคะว่าเราจะได้ปลาอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ